Gran chance para anotar.
โอ้โห เปิดเกมมาเลยว่า โอ้โห
Se viene el gol. Se le pega.
โอ้โห สกอร์ไหล โอเคนะครับกราบสวัสดีกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็จะไปตะลุย rank นะครับตอนนี้ rank ก็ประมาณ1,340,000นะครับทุกคนมาผมจะเล่นแผนที่ ต้องใช้คำว่า หลายๆคนนิยมใช้นะครับแผนนี้เจอกันใน rank ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับพวก top จะใช้กันเยอะนะครับทุกคนแล้วก็อีกแผนหนึ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือ นี่เลยครับ 4-1-2-1-2 narrow นะครับแต่ผมแผนนี้ผมรู้สึกว่ามันเจาะกลางเกินไปมันไม่มีแบบ ช่องทางขยายปีกนะครับมา เราจะไปแผนนี้แล้วครับทุกคน 4-2-2-2 นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยครับทุกคนไป กัน โอ้ย
Que me acompañen en el partido que está por jugarse.
มาครับ ตอนนี้ใครอยากได้
Soy Fernando Palermo, me acompaña Mario Kempes, el matador.
นักเตะนี่ต้องรีบจัด นะคุณดูเพราะว่าช่วงนี้ตลาด ค่อน ข้างที่จะ
La afición se prepara para el encuentro.
เละเทะนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่
Esto es TUDN ni más ni menos, Islandia
ติดราคาร่วง ดูอย่างโยฮันครับดิตอนแรกสตาร์ทเท่าไหร่อะสามกว่าหรือเปล่า
contra el Real Madrid.
คนดู
La verdad que tenemos un partido
3 กว่า4กว่านะครับตอนนี้เหลือแค่
muy interesante por delante.
105 ล้าน
Dos equipos que se la juegan todo
ผมอยาก ได้อะแต่ โหจะหาเงินจากไหนมานะอยากได้ครับมากเลย
a 90 minutos. La tensión es máxima en el estadio.
เอาไม่ธรรมดาก็เอาครับคุณดู ไปครับ
Lothar Matthaus.
แฮ่มาลง
Mbappé. Gran chance para anotar.
โอ้โห เปิดเกมมาเลยว่าเอาก่อนเลยว่า
Como me gusta gritar gol con el café caliente
โร นัลโด เปิดเกมคือเอาเลยนะคือแบบต่อบอลก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
Qué barbaridad.
เนี่ยมาลงมารู้ใจ หนา
Se ve en la repetición, Fernando. Era complicada la situación, pero
แต่เราอย่าเพิ่งประมาทครับ คุณดู สมัครก็ พลิกกันได้พลิกกันได้เสมอ
qué bien que lo hizo para marcar este golazo.
นี่ เดี๋ยวน้อยขึ้นนำกันละเว้ย ปั๊บ
Saca desde el medio Islandia, que está abajo en el marcador y por la mínima.
หุ้ยผมอยากได้ครับ จริงคนดูอยากได้ มาก สวยดักบอลสวยครับเบอร์ลิงแฮม
Petit.
ปั๊บเปิดตี
Kenny Dalglish.
ผมลืมบอกไปนะครับ
Ronaldo.
ผมซื้อมุลเลอร์มาใส่
Dio tres pasos Mbappé y se mandó al frente para atacar.
โอ้ดัสลิกเนี่ยผมก็เอาครับมาแทนดัสลิกเพราะว่าดัสลิก ผมรู้สึกว่ามันช้าช้า
Mbappé. Calentamos la garganta, empezamos a gritar o no.
อุ้ย จาน
Encaró bien, pero al final queda como un beso en el cachete.
โอ้ยเสียดายว่ะ เมื่อกี้โดนดันน่ะ
Alessandro Nesta.
ถ้าเป้หรือโดเมื่อกี้ถ้าไม่โดน ดันน่ะเป็นตุงน่ะนับหนึ่งเลยนะ
Phil Foden.
ให้เด็กน้อยถือ scoreboard เลยนะแบบไปเปลี่ยน scoreboard เลยอ่ะ
Vinicius.
ไหว
Hay que reconocer que el defensa ha hecho su tarea.
ครับ โอ้โห
Se viene el gol. Se le pega, puede ser.
โอ้ โห
Y cayó.
สกอร์ไหล หน้าคู่เอ็มบัปเป้ยืนคู่กับ
Del Real Madrid.
โรนัลโด้นะครับ
Lo gana por dos.
ส่วนครับก็เป็น C ผมเอาไปไม่ใช่ครับดิดัสผมเอาไป เป็น
Señores, esto es fútbol
CM ปะ
a su máximo nivel.
แผน นี้ใครอยากลองไปเล่นก็เล่นได้นะครับทุกคน
Fíjate qué bien se desengancha
แต่แผนนี้จะไม่มี
y la jugada termina en gol.
ปีกนะครับคนดูแต่มันก็ปีกได้นะเพราะว่าเนี่ยตำแหน่งเนี่ ย CM ตรงนี้ก็จะกลาย
Y por ahora el marcador está 2-0.
เป็น คล้ายๆ ถ้าเรียกเป็นปีกก็คือปีกต่ำนะครับก็อันนี้ก็คือกลางรุกนั่นแหละมา ทุยมองไม่เห็น
Fenomenal en esa para que el peligro sea cosa del pasado.
คิดอะไรช้าไป หน่อย <laughs>
Oportuno ese pase. Enorme opción que se le presenta.
โอ้โหเจอครับอีกแล้ว
¿La va a aprovechar?
โอ้โหต้องให้คนดู แม่ครับนี่ของจริง ครับนี่ ของจริงนะ
Es el gol que los mantiene vivos.
แม่เร็วจริง
Seguirán luchando para remontar.
ยิงช็อตนี้ต้องเอาโก้มา คิดอะไรไม่ออก กำลัง แบบตกใจอยู่ว่าแบบเม้มอยู่ว่าแบบเฮ้ย
Así están las cosas, señoras y señores.
จะเอาได้ไหมวะเพื่อน
2-1. Kenny Dalglish.
แล้วก็ของหนึ่งแล้วคนดู
El esférico con Ronaldo.
เฮ้ย ขอโทษ
Con este pitazo nos vamos al vestuario.
โอ้ย เนี่ยคนดูผมชอบเป็นอย่างงี้ไหมก็คือแบบว่า ชอบแบบกดโดน skill ยกอะ หรือมือผมมันวะมาครับเครื่องหลังเป็นฝ่ายบุกละ
Se viene ya la... Este es Ronaldo. Y va el remate.
อุ้ย
Y ahí lo tiene para que les tire una alfombra roja.
สวย
Manu Petit. Lothar Matthaus. Mbappé.
ยกมานิ่มๆ
La tiene ahí para darle. Es bueno, pero el arquero sigue en juego.
<laughs> เฮ้ยหมุนเลย จริงเสียดายเสียดายเสียดาย
Y el peligro que se esfuma así nomás.
เสียดายจริงช็อตนี้
Vinicius. Phil Foden. Vinicius Junior. Ahí está Vinicius.
โอ้โห
¡Lo hace!
ผมทำอะไรวะน้า
Parado.
เราจะเอาคืนได้หรือเปล่านะครับ
Garrotazo por todos lados estaban dando en este partido y sin embargo consiguieron un gol.
มา ต่อบอลกันก่อน ป้าเป็นแผนบุก แล้ว
Qué bueno, le sirve y mucho para mejorar.
โอ้โหเป็นนิดเดียวเอง
Se ha quedado con el balón.
เฮ้ยเอาดาวซึกวิ่งไล่เลย
Con la pelota Cruyff.
เออเสียดายหมดเลย
Falta muy poco, hay aliento desde la grada, buscan llegar a la victoria. Juega Foden. Balón para Vini Junior.
โอ้ยถ้าไม่ใช่ตัวตีนะเมื่อกี้มีแบบ
Se va a quedar nada más que buenas intenciones este chico.
มีเสียวนะไม่ใช่ตัวตี นะ
Si el arco tiene ruedita, porque cada vez que le pega a este jugador,
เปิดมาครับ วอลเกอร์ ดูนะเกมนี้จะ แบ่งแต้มกันหรือเปล่า
me parece que se mueve.
Petit.
โอ้ย เสียดายเสียดาย เสียดาย
Ya solo 3 minutos le están quedando al partido. Si lo clavan, lo gana.
โอ้
Se mantiene el empate gracias a este formidable arquero.
ยอย่า เข้าลูกอย่างนี้นะ ได้อยู่ครับ
Hay que tener una...
โอ้โหหมดเวลาดูโอ้โหเสมอครับเกมนี้ แบ่งแต้มไปคนเล็กนิดคนละหน่อยแม่ โอเคนะครับเกมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคนดูผมจะพยายามที่จะเอาแบบแมตช์เสมอแมตช์ชนะแล้วก็แมตช์แพ้มาลงด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผมรู้สึกว่าถ้าเราลงแต่แมตช์ชนะอย่างเดียวมันก็จะกลายตัวแบบว่าเฮ้ยดูน่าเบื่อแบบเฮ้ยชนะอีกแล้วเหรอชนะอีกแล้วเหรอหรือบางทีก็จะแบบว่า ผมจะเอาแต่แมตช์ชนะอย่างเดียวก็ยังไงล่ะใช่ไหมครับคนดูสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ